ผู้สูงอายุเนี่ยจะมีโอกาสเป็นมะเร็งมากกว่าคนอายุหนุ่มสาวนะครับเราดูขอดูภาพกราฟภาพที่สามนะครับขอดูภาพที่สามนะครับเราจะเห็นว่าทางซ้ายจากซ้ายไปขวาเนี่ยก็คืออายุที่เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นแล้วกราฟนี่คือจำนวนคนเป็นมะเร็งนะครับ
อืม ค่ะ
อืม
เห็นว่าตอนอายุน้อยๆไม่เคยเป็นหรอก
ครับ
แต่อายุมากปุ๊บโอ้โหนะ
อืม
ชัดๆเลยเพราะปัจจุบันสังคมเราเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุเพราะเราจะได้ยินคนที่เป็นมะเร็งมากขึ้นมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องเข้าใจแล้วก็หาทางป้องกันนะครับโอเคแล้วในฐานะที่เป็นอย่างเนี้ยคนเป็นมะเร็งเยอะเหลือเกินคือป้องกันไม่ให้เป็นเลย
ค่ะค่ะ
ฮะฮะ
เพราะฉะนั้นเราจึงได้มีการพัฒนาสูตรที่เราดูแลผู้ป่วยมะเร็งมา
ครับ
สิบกว่าปีเนี่ยให้เป็นสูตรที่มีความเข้มข้นมีประสิทธิภาพมากขึ้นกินง่ายขึ้นถูกขึ้นนะครับ
อืม
แล้วก็ใช้กินวันละครั้งเป็นสูตรมังคุดเสริมฤทธิ์กินกันมะ
อืม กินกันมะ
คอนเซปต์นี้เลย
ครับ
อ่ามาจากอะไร
อ๋อ
นะ
ครับเนี่ยกินกันมะนี่
ก็ก็
คำมะนี่คืออะไรอาจารย์
ก็ มะมะก็คืออย่างที่ทราบกัน
อ๋อ
คือผมพูดไม่ได้
โอเค <laughs> โอเค
ค่ะค่ะ ตอนนี้นี่นี่ในภาพอะอาจารย์มังคุดเสริมฤทธิ์กินกันมะแต่ใน
โอเค
ครับ
รูปอะค่ะมันมีพระเอกเนี่ยคือมังคุด
อ่า
แต่มันมีอันอื่นด้วยอะ
ครับ
มันคืออะไรบ้างคะ
ก็มังคุดงาดำถั่วเหลืองฝรั่งบัวบกสกัดมันเอาเฉพาะตัวที่มีประโยชน์แล้วก็มาเสริมฤทธิ์กัน
ค่ะ
หนึ่งบวกหนึ่งมาให้เป็นสองให้เป็นสามเป็นสี่มันในประชังประสิทธิภาพ
ครับ
แล้วบวกกันหลายครั้งประสิทธิภาพก็มากขึ้นแค่นั้นไม่พอให้ไปทำงานกับเม็ดเลือดขาว
ค่ะ
อืม
ซึ่งเป็นสิ่งที่ดูแลสุขภาพของเรา
อืม
ครับ
ให้มีภูมิคุ้มกันที่สมดุลอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
ร่างกายของเราเนี่ยมีเม็ดเลือดขาวอยู่ สองหมื่น ล้านถึง ห้าหมื่นห้าพัน ล้านเม็ด
ครับ
แล้วถ้าเขาทำงานอย่างสมดุลนะเราจะไม่เป็นไรเลยนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเม็ดเลือดขาวกลุ่มที่สำคัญที่สุดคือกลุ่ม
อืม
T-cell